ที่วัดเขาดินใต้อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นายอรรถพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานเสด็จประพาสต้นประจำปี 2563 โดยมีนางประภาวดีสิงหวิชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นายชัชวาลชัยบุตรนายชเวงศักดิ์พลเยี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ว่าที่ร้อยตรีปรีชาพลับน้อยปลัดจังหวัดนครสวรรค์นายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอเก้าเลี้ยวและหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธี สำหรับตำบลเขาดินอำเภอเก้าเลี้ยวเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าหลวงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงเสด็จประพาสต้นผ่านมาเมื่อครั้งเสด็จประพาสต้นผ่านลุ่มแม่น้ำปิงเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2449 ณ วัดเขาดินใต้ พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ได้ทรงเลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อเฮงเป็นอย่างมากโดยมีหลักฐานปรากฏชัดเจนว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงถวายสิ่งของพระราชทานมากมายให้หลวงพ่อเฮงเช่นปิ่นโต ย่าม ตู้พระไตรปิฎกลายรดน้ำรวมถึงพัดยศแต่งตั้งให้เป็นพระครูพิสิทธิ์สมถคุณผู้ที่สามารถบวชกุลบุตรได้ทั่วประเทศ และนอกจากนี้ในปี 2456 หลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 5 ยังทรงเสด็จนำรอยพระพุทธบาทจำลองทำจากสำริดที่ทรงสร้างไว้เพียง 8 รอยมาถวายที่วัดเขาดินแห่งนี้ 1 รอยซึ่งถือว่าเป็นมรดกสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงตกทอดสู่ลูกหลานให้กราบไหว้บูชาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินรวมทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนประชาชนชาวตำบลเขาดินจึงได้ร่วมกันจัดงานเสด็จประพาสต้นขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยการจัดงานในปีนี้จะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเช่นการจัดนิทรรศการตามรอยเสด็จประพาสต้นกิจกรรมทำบุญปิดทองไหว้พระการประกวดธิดานางทาสการประกวดนางทาสและการประชันพลุดอกไม้ไฟจาก 10 จังหวัดนักพลุชั้นนำของประเทศและรวมทั้งมีการจัดตลาดโบราณที่มีอัตลักษณ์เป็นของตนเองและถือเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา อัมพล จับสอนทิพย์รายงาน